เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่เรียบร้อย ยังไงดีพ่อบ้านติดชึ่งไหม
ติดชึ่ง
โอ้โห เสียงเริ่มช่างหวานเจี๊ยบเสียเหลือเกิน มาจัดส่งกันดีกว่าฮะ คันนี้นะครับ มุ่งหน้าสู่นนทบุรีนะครับ คุณพี่เอกนะครับแหม FC ผู้น่ารักของเรานะครับ น่ารักมากๆครับพี่เอก วันนี้ก็จัดเบนซ์ให้อีกหนึ่งคันนะฮะ ออนไลน์ครับ ส่งถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ นี่ครับ รถสไลด์พร้อมแล้วเพื่อนๆนะครับ FC ท่านใดนะครับ อยู่ที่บ้านนะครับ แล้วอยากจะซื้อรถนะครับ แล้วไม่มีเวลามานะ แล้วก็ไม่มีคนมาดูให้ด้วยนะครับแล้วก็ไว้ใจ PP นะครับ ฝาก PP เป็นธุระดูรถให้ เช็ครถให้นะครับ เราจะส่งคลิปเนี่ยเช็ครถเบื้องต้นให้บอดี้เดิมไหมเครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ ส่งไปให้ดู FC โอเคปุ๊บก็ ดีดนิ้วฮะ โอนตังมาปุ๊บส่งให้เลยถึงหน้าบ้าน รถไม่ตรงปก รถไม่ตรงตามที่คุยไว้นะครับติดแก๊สมาไม่บอกเปลี่ยนสีมาไม่บอกเปลี่ยนเครื่องมาไม่บอกรถไม่ถูกต้องแล้วไม่พอใจทางเรารับคืนหมดทุกกรณีนะจ๊ะไม่มีปัญหาเลยนะครับ นโยบายของเราก็คือไม่มีปัญหากับลูกค้าทุกกรณีเลยนะครับผมแม่ นะครับทำงานมาป่านนี้แล้วครับ ทะเลาะกันมันก็ไม่ใช่เรื่องแล้ว <laughs> อายุป่านนี้แล้วเพื่อนๆนะครับผิดพลาด 5% 10%เนี่ยคุยกันได้นะครับ เป็นเหตุเป็นผลนะครับรถมือสองไม่มีปัญหา ขึ้นเลยจ้า Mercedes-Benz เพื่อนๆนะครับ A 200นะครับ คันนี้นี่สวยมากๆเลยนะ ภายในนะครับ อย่างกับป้ายแดงเพื่อนๆคันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ใหม่ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ให้ใหม่ด้วยนะครับ แล้วก็โอนนะครับ ต่อภาษีนะครับพรบนะครับ ทุกอย่างเนี่ยให้เรียบร้อยเลยนะครับ ภายในผมบอกเลยว่าสวยมาก ต้องบอกว่าสวยแบบ หยุดลืมหายใจเพื่อนๆดูเลยครับ สวยแบบ นี่ฮะ พี่เอกน่าจะชอบนะฮะ ผมว่าน่าจะใช้รถอย่างมีความสุขนะผ้าหลังคาไหมฮะ สวยจริงๆนะครับ คันนี้บอกเลยว่า1ใน100 1ในพันก็ว่าได้นะครับ เราไม่ได้อวยรถตัวเองนะครับ แต่ว่าตอนที่เราซื้อเนี่ยเราก็เลือกนะครับ แล้วว่าคัดสรรมาพอสมควรนะฮะ เราไม่ได้ซื้อรถอะไรก็ได้นะเพื่อนๆนะครับ รถอะไรก็ได้มีเยอะฮะ แต่รถที่สวยๆเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ก็มีมาไม่บ่อยนะเพื่อนๆนะครับ คัดสรรมาให้ นะครับ ด้วยหัวใจกันเลยทีเดียวเชียวนะจ๊ะ มาจะส่งพร้อมกันนนทบุรี ความ พึงพอใจนะครับของลูกค้า คือบริการของเราครับผม ด้วยประสบการณ์นะฮะพี่พีนะครับ ก็ถือว่ายาวนานพอสมควร นะครับสำหรับรถยนต์มือสองนะครับ แล้วก็พอที่จะทราบว่าไหนจุดดีจุดด้อยนะครับ และรถอันไหนมันต้องเช็คอะไรอย่างไรเนี่ยนะครับ ก่อนถึงมือลูกค้าเนี่ยก็ถือว่ามืออาชีพพอสมควรนะฮะผิดพลาด 5% 10%เนี่ยนะครับก็ให้อภัยกันและแก้ไขกันนะเพื่อนๆนะไม่มีปัญหานะรถมือสองนะฮะอาจจะมีบ้างเลยครับเล็กน้อย แต่ไม่ใช่ผิดจนน่าเกลียดผิดจนเหมือนกับหลอกกันนะครับอย่างเช่นว่ารถติดแก๊สมาแล้วไม่ยอมบอกแล้วมาบอกอุ้ยผมก็ไม่ทันเห็นเหมือนกันอย่างนี้ไม่ได้นะครับถ้าผิดพลาดอย่างนั้นจริงเนี่ยเราจะคืนเลยนะฮะถ้าเราผิดพลาดจากทางเราจริงนะครับ นะเปลี่ยนสีมาก็ต้องบอกเปลี่ยนเครื่องมาก็ต้องบอก อะไรที่มันไม่ standard ก็ต้องบอกนะฮะเพื่อประโยชน์นะครับของทาง FC ที่ซื้อนะครับ แล้วก็เพื่อความสงบสุขของคนขายด้วยนะครับ ก็จะได้ไม่ต้องทะเลาะกันในภายหลังอะถูกไหมฮะถ้ามันดีตั้งแต่ต้นเข้าใจตั้งแต่ต้นมันก็เคลียร์หมดเลยนะครับแต่ถ้าซิกแซกตั้งแต่ต้นเนี่ยปลายทางก็มีปัญหาอยู่ดีนะครับ สุดท้ายก็ต้องมาคืนกันมานั่งว่ากันทะเลาะกันไม่ดีเลยนะฮะ เรียบร้อย มุ่งหน้า สู่นนทบุรีพี่เอกรอรับได้เลยนะจ๊ะแม่ รถสวยจริงๆนะฮะ อยู่บ้านก็ซื้อรถได้ครับ น้องมีโหลืมบอกไปเลยสุดท้ายแล้ว เติมน้ำมันให้เต็มถังเลยนะ บริการดีๆจากพีพีจัดให้นะจ๊ะไปออกเดินทางได้น้องมีขอบคุณมาก ตึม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 เพื่อนๆโอ้โหเลิกงามยามดีนะครับ A200 ของเรานะครับ มุ่งหน้าสู่นนทบุรีนะครับ พี่เอกก็รอรับได้เลยนะครับ แล้วก็ใช้รถอย่างมีความสุขนะจ๊ะภาษีนะครับ69นะครับ ต่อให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็โอนทะเบียนฟรีให้ด้วย เคสนี้ก็เปลี่ยนจากน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์นะครับใช้สี่รายการแล้วก็แบตเตอรี่อีกหนึ่งลูกใหม่ ๆ เลยนะครับ แม่ ลูกค้าเนี่ยพอใจนะครับ แล้วดีใจนะครับ เราก็ดีใจไปด้วยนะครับ ใช้รถอย่างมีความสุขนะครับพี่เอกขอบคุณครับสวัสดีครับ